ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้าน 8 Ball Air Brush นะคะ
เอาเป็นสีอะไรดีตรงนี้ไหม
ค่ะเอาตรงไหนก็ได้ค่ะ
เอาเป็นสีอะไรดีฮะ
เอาตรงไหนก็ตื่นเต้นทั้งนั้นแหละ
จริงนะฮะ
ชะนีน้อย
โอ้ย เอาตรงหน้าไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวหน้าเลยอะลองพื้นหลุดไม่ได้ เอาสีแบบแลกเก้แลกเก้ละกันค่ะ เพราะวันนี้แต่งตัวสไตล์แลกเก้มา
ตรงไหนพี่
เอาไม่ใช่หรออ่ะเดี๋ยวก่อนเราแนะนำสมาชิกกันก่อนนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับแม่บ้านมินวดคนแรก
ฉันไม่อยากให้เห็นฉันในสภาพนี้เลยเพราะฉันสวยมาก
จริงเหรอ
จริง Hi girl boy
อ่ะคนต่อมาค่ะ พี่แอร์ค่ะ
สวัสดีครับ
ฝากผลงานได้ขายของได้ว่าไป
จัดไปให้เสียงครับผม
อ่ะ เอาขายอะไรก็ขายสิ ขายเสื้อผ้าไม่ใช่หรอ
อ๋อ โอเคครับ เจอกัน ใน IG ก็พอครับ
อะไรอะอะไ
อะไร
IG I the
ร
อ่ะ
Moose ครับ เจอกันแค่นี้ก็พอนะ
อ๋อ อ่ะแล้วก็คนสุดท้ายค่ะ พี่แนบค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะพี่แนบขายของ
ก็ฝาก IG ด้วยครับ <laughs> nap_retrospa ครับ มีอะไรสนุกสนุกให้ทุกคนได้ดูครับ
เดี๋ยวก็เจอกันอยู่อย่างนั้นเลยพี่เนาะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนี้พี่แนบไปเปิดสปาแล้วเหรอคะ ไม่ทำโทรสเปกแล้วเหรอ
เลขนะครับ ให้มันแบบคำอะไรก็ได้ที่มันแบบไม่เกี่ยว
อ๋อ มีการเล่นคำนิดหน่อย
การเล่นคำด้วย คุณแย้ทำอะไรคะวันนี้
ค่ะ จะถ่าย Socialcam ยะอยู่
นี่ไงใครมาทัก แคมพี่แย้
ไม่เป็นไรไม่ต้องกังวล
คิวขอโทษครับ
อันนี้โอเค อันนี้ไม่เหมือนการสักนะคะ แนะนำเลยเด็กๆ ใครแบบว่างบน้อย หรือว่ายังไม่ถึงเวลาสักนะคะ ลองมา airbrush ได้
ใครที่ยังอยากลองว่าแบบว่า เฮ้ย
ค่ะ
มีลายที่สนใจ ร้านอยู่ตรงไหนคะพี่
นางมีแฟนเพจ 8 Ball Air Brush
ก็ล่าสุดมีคนจีนเขาจ้างไปในเราอะครับเขาถอดเสื้อผ้าหมดเลยต้องปิดแมสกันนะครับ
เพราะว่าเหม็น
ได้กำเดาน้ำลาย
โอ้ย พี่นับกับพี่แอร์ครับ say something สิครับ เงียบไปปะ
ไม่เราก็รอลุ้นไงมีกำลังใจให้ห่างๆ
จริงเหรอ
ใช่
พี่เขาเป็นทหารอวกาศนะคะ
อากาศฮะ
อากาศ
เอาเหรอ
เมื่อวานก็มีคนพูดอย่างเงี้ยทหารอวกาศเนี่ยฮะ
เอาเหรอเราตายไปแล้วใช่ไหมคนนั้นน่ะ
นั่งซักผ้าที่บ้านฮะ
น่า ไขมันมันแบบบุบเข้าไปเลยอ่ะ เวลาโดนยิงอ่ะรองพื้นหลุดหมดหน้าแล้วยังไม่เสร็จเลยอ่ะไม่กล้าถอดแว่นเลย
เพลียแดดวันเนี้ย
บอกแล้ว
เฮ้ยดี
โอเค
อ่า
เดี๋ยวเรา
บอกว่าอันนี้นะคะสามารถอยู่ได้ประมาณ 5 วันถึง 7 วันถูสบู่ได้แต่อย่าถูแรงๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าสมมติว่าเราต้องการจะล้างออกนะคะ สามารถใช้แอลกอฮอล์เช็ดออกได้เลย ส่วนราคาอยู่ที่ประมาณ 50 ถึง 80 บาท แล้วแต่ลายว่าลายใหญ่แค่ไหนนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ตลาดเลียบด่วนรามอินทรานั่นเองค่ะ ไปกันแล้ว บ๊ายบาย
อะไร